กราบสวัสดีชาวลิงเจี๊ยกกันด้วยนะครับ และคลิปนี้ก็อัดต่อจาก จากคลิปที่แล้วเลย คือเมื่อกี้ที่เพิ่งกดอันนั้นไปเลย อัดคลิปเมื่อกี้เออ ก็คือเหนื่อยจัดอะฟิตจัดอะครับ อยากลงคลิปเรื่อยๆ อยากมีผู้ติดตามสักร้อยผู้ติดตามภายในเดือนมีนานี้ หรือไม่ก็ผู้ติดตามถึงในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับผม โอเค แล้วคลิปนี้ผมก็จะมา พามาโอเค part นี้ผมจะพาไปหาผ้าอย่างเร็วนะ ผมจะไม่พูดเลยเพราะว่า part นี้ผมเตรียมของเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รีบอัดเลย รีบอัดต่อกันเรียบร้อยทุย รีบอัดต่อกันเลยนะครับผม แล้วก็จะไปหาผ้ากันเร็วๆเลยดีกว่า คือตอนนี้ผมต้องการที่จะทำ ที่กรองน้ำแล้วก็ ที่ อาบน้ำเพราะว่าตอนนี้กลิ่นตัวผมเหม็นมากแล้วอีกอย่างคือถ้าผมกลิ่นตัวเหม็น ถ้าไปอยู่ใกล้ซอมบี้ซอมบี้มันจะได้กลิ่นตัวผมเร็วขึ้น แล้วมันจะโจมตีผมเร็วขึ้น เช่นหมาป่ามึงคือมึงจมูกดีเฮียเฮียเฮียของเฮียเฮียคือมึงอยู่ไกลกับกูแค่โคตรเยอะแต่มึงได้กลิ่นกูขนาดนั้นคือตัวกูเหม็นแล้วแบบว่ามันจะเดินตามกลิ่นเรามา มันก็จะมาขยุ่มเราแบบเราไม่รู้ตัวเหมือน ที่เคยดู part กูตอนยี่สิบสองนาทีอะคือคือ เออเองนะคือแบบกูได้กลิ่นตัวทีไรแม่งก็วิ่งมาขย้ำกูคือต้องต้องอาบน้ำแล้วต้องหาที่กรองน้ำแล้วก็ที่อาบน้ำมาเร็วๆเลยนะครับผมก็รีบไปหาผ้ากันดีกว่าเพราะว่า part นี้ผมต้องเจอผ้าสักผืนนะสองผืนก็ได้แป๊ะผมทำเครื่องกรองน้ำได้แล้วเอ้าแค่ผืนที่ผมทำเครื่องกรองน้ำได้แล้วอ่ะหรือไม่ถ้าสี่ผืนผมก็ได้ทั้งที่อาบน้ำที่กรองน้ำด้วยแหละเออจบเลย ผมจะมาตรงที่มีต้นไม้เยอะๆดีกว่าละที่ผมมาต้นไม้เยอะๆคือหนึ่งเลยที่มีต้นไม้กูตัดได้เยอะแล้วกูต้องการไม้ที่สุดแล้วต้องการผ้าที่สุดแต่ไม่รู้ว่าจะได้ จะได้ผ้าชมดูเอาแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปเลยเราไม่รอช้าเพราะว่า part นี้ผมจะอัดแค่สิบนาทีเป็น part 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 ไป แล้วก็จะลงต่อกันเรื่อยๆลงต่อกันเรื่อยๆลงต่อกันเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าถ้าอัดยี่สิบสองทีอัดครึ่งชั่วโมงเนี้ยไอ้เหี้ยไม่มีใครเข้ามาดูแล้วแบบนาทีของ YouTube มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ คือคลิปนี้กูอยากระบายมากนะกูอัดนานขนาดไหนคลิปมันไม่ขึ้นกูต้องอัดแค่สิบนาทีแล้วก็ part ต่อไปคลิปนึงแต่กูทำกี่ part ไม่รู้นะกูทำเรื่อยๆอ่ะกูฟิตจัดอะครับน้องๆ ถามว่ากูเหนื่อยไหมพูดเมื่อกี้เดี๋ยวกูไปเอาน้ำก่อนคอแห้งแล้วไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรอกันแป๊บนึงไปเอาน้ำก่อน เอ้ย ตอนนี้ ผมก็ไปกินน้ำมาเอาน้ำมาด้วย เดี๋ยวตั้งไว้ข้างล่างโอเค เออนะ ไปเดี๋ยวเราไป อย่างแรกคือเราต้องย่องๆก่อนเดี๋ยวกินตัวเราแรงไหมมันจะเดินตามกินเราอะพวก หมาป่าอะไรเงี้ยเราต้องตัดไม้ก่อนอย่างแรกอะเราต้องผมต้องการไม้มากอะวันเนี้ย ผมต้องการไม้มาตอนเนี้ยเป็น part ที่อะไหรแล้ววะ part ที่หนึ่ง part ที่สอง part ที่สามนั้นนะ part ที่ห้าหรือเปล่าเนี่ย part ที่ห้าน่าจะเป็น part ที่ห้า รีบตัดไม้ดีกว่าครับทุกคนเราจะไม่รอช้ารีรอรีหอยอะไรทั้งนั้นแหละครับทุกคน คือกูมึงหิวปั๊บเลยอย่างงี้เหรอเฮียมึงก็ใจเย็นดิกูมาทำอะไรมึงดูมึงดูบ้าง คือตอนนี้ผมต้องรีบหาทำเครื่องกรองน้ำให้เร็วที่สุดนะครับทุกคนนะ อย่างแรกคือเราต้องเก็บตัดไม้ก่อนแล้วก็ตัด ไม้สำคัญที่สุด แล้วอีกอย่างที่สำคัญที่สุดกว่าไม้ก็คือ ที่กรองน้ำโอเค ที่กรองน้ำแล้วก็ที่อาบน้ำคือตอนนี้กลิ่นตัวเหม็นนะครับอืมดูกลิ่นตัวยังไม่ลดเลยอะ ซอมบี้มาแล้วจังหวะเนี้ยกูพูดไม่ถึงไหนไอ้เหี้ยซอมบี้มาจริงๆด้วยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยโหซอมบี้ตัวนี้ตีแรงแล้ววิ่งเร็วด้วยเห็นไหมมันได้กลิ่นเราปุ๊บเนี่ยมันวิ่งมาเลยทุกคนมึงดูสิครับมึงดู มึง drop ผ้ากูเถอะ drop เฮ้ย drop ผ้าแล้วว่ะทุกคนเอ้ย drop ผ้าแล้วไอ้เหี้ย drop ผ้าแล้วทุกคนเลยขอบคุณขอบคุณเอ้ยผมเฮ้ยมัน drop ผ้าแล้วทุกคนเลยเฮ้ยผมดีใจมากเลยมัน drop ผ้าแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมึงเจ๋งมากเลยอ่ะมึง drop ผ้ากูแล้วว่ะซอมบี้มึงสุดยอดมากดีแล้วที่มึงวิ่งมาหากูขอบคุณมากเพื่อนเอ้ยเพื่อนรักเพื่อนรัก มึงก็ drop ผ้ากูแล้วอ่ะครับทุกคนไอ้เหี้ยมึง drop ผ้าแล้วอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาซอมบี้ที่มัน ผมว่าซอมบี้มันน่าจะ drop ผ้าเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้โอเคแล้วขวานแตกอีกเหี้ยขวานแตกอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอเคเรามีไม้อยู่เดี๋ยวเราไปหาหินก่อนตอนนี้อ่ะคือขวานแตกแล้วตอนนี้เป็นเวลากลางคืน ซอมบี้จะหาแดกด้วยตอนนี้ไอ้เหี้ยมันแดกกูซะมึงอ่ะ ผมจะฟาดอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย โอเคเดี๋ยวตอนนี้หาหินก่อนหินคือหายากไหม ก็หินลองหาแถวๆนี้ไม่น่าจะมีนี่มีหินไหมเนี่ย เอ้าไม่ได้เอาหินมาเตรียมไว้ด้วย ชิปหายแล้วสิ ชิปหายแล้วทุกคนไม่ได้เอาหินมาไว้ด้วยครับผม นี่ไงทุบหินก่อนเอ้ยมีหินอยู่มีหินอยู่ทุกคน มีหินอยู่หนึ่งก้อนสองก้อน ก้อนโอเคเดี๋ยวทำเลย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 ทุกคนทำเลย ทำเลยนะทำเลยนะ ทำเลยนะ รถใครมาอีกวะไอ้เหี้ยเอ้ยรถใครมาอีกพี่น้องเอ้ย ไปรถเสียงรบกวนช่างมัน part นี้กูตั้งใจทำสุดละอะพูดเสียงเบาอีกอะ เอาตะโกนทำ เอ้ยอย่าตะโกนสิครับอย่าตะโกน ผมสัตว์เอ้ยผมเกมอยู่ผม cast เกมอยู่ฮัลโหลตะโกนทำไมกูอยากได้ห้องเป็นส่วนตัวมากเลยจังหวะเนี้ยอือหือ ทำไมวะทำไมวะทำไมกูไม่มีห้องวะเดี๋ยว โอ้ใจเย็นสิอย่าพูดเสียงดังอย่าพูดเสียงดังฮัลโหล อย่าพูดเสียงดังครับพี่ชาย อย่าพูดเสียงดังสิอย่าพูดเสียงดัง เอ้ยซอมบี้มาอีกแล้วเหรอมันมันทำไมมาทำไมมาทำไมนี่แน่ดอกผ้าดอกผ้าดอกผ้าอีไม่ได้ดอกผ้าด้วย ไม่ได้ดอกผ้าไม่เป็นไร มาตัดต้นไม้ต่อแล้วจะเวลสิบแล้วเนี่ยจะเวลสิบแล้ว ต้นไม้อยู่ไหนวะ จะเวลสิบแล้วทุกคน จะเวลสิบแล้วจะเวลสิบแล้วจะเวลสิบแล้วจะเสียงดังทำไมครับพี่ โอ้โหเสียงตลอดเสียงดังตลอด เสียงดังตลอดจริงๆคนเนี้ยอย่าเสียงดังได้ไหมอย่าเสียงดัง ผม cast เกมอยู่ฮัลโหลคุณป้าอย่าเสียงดัง เอออย่าเสียงดังได้ไหมขอร้องอะ เออจะคุณคุณคนสวยใครก็ช่างเถอะอย่าเสียงดังได้ไหมล่ะ ขอร้อง ขอร้องขอร้องขอร้องละ ถือว่ากูขอร้องแล้วกันนะ ถลกหนังเหรอไม่เอามากถลกหนังอะ เอาคนอะไรวะ คนเลือดร้อนเหรอ เอาเป็นอันนี้แล้วกันถลกหนังไม่รู้ผมจะเอาอะไร และน่ะก็ไปอีกแล้วขับรถเสียงดังอีกแล้วนะใครสอนใครสอนนะใครสอนขับรถเสียงดัง ซอมบี้ตัวนั้นผมมันน่าผมว่ามันน่าจะ drop ผ้านั้นมาเห็นกินละมันกินตัวกินตัวแรงมากขนาดนั้นเลยเหรอกินตัวเสียงรถดังอีกแล้วไม่ drop ของให้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวขอซอมบี้มาผมบวกอะบวกหมดอะจังหวะเนี้ยบวกหมดเลยอะ จริงๆ ตอนนี้สิบแล้วอะครับได้ผ้าผืนหนึ่งก็ยังดีแล้ว มา part นี้ผมได้ผ้าผืนหนึ่งแล้วอะซอมบี้มา ซอมบี้มาผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วซอมบงซอมบี้นะ เข้ามามาผมไม่ได้พูดอะไรเลย เฮ้ย drop ผ้าด้วย drop ผ้าไหม drop ผ้าอีกแล้วสองผืนแล้วอะครับน้องๆ drop ผ้าสองผืน เฮ้ย drop ผ้าสองผืนแล้วเว้ยทุกคนเดี๋ยวหาซอมบี้ก่อนแสดงว่า คือตอนหิวข้าวนะหิวข้าวนะนะหิวข้าวนะ กินไอ้ที่นี้ไปก่อนเชอรี่เนี่ยใช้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 ไปก่อน ตัดไม้ต่อตัดไม้ต่อได้ผ้าสองผืนแล้วขอสี่ผืนพอขอสี่ผืนพอได้ห้องน้ำกลับมานั้นแล้ว ขอสองผืนเอ้ยขอสี่ผืนพอขอสี่ผืนพอตัดไม้ต่อเร็วตัดไม้ต่อ ไม่เป็นไรได้ไม้กลับอันเนี้ยพอใจที่สุดแล้ววันนี้ part นี้กูพอใจกูโคตรพอใจเลยครับน้องๆเราเวลสิบแล้วครับแล้วแถมได้ผ้าสองผืนแล้วอีกสองผืนเราจะได้ห้องน้ำกับที่กรองน้ำแล้วโว้ย โคตรดีใจสุดยอดไปเลยน้องชาย แค่สิบนาทีพอเดี๋ยวขอดูก่อนสิบนาทียังนะแปดนาทีแล้วนะอีกสองนาทีนะอีกสองนาทีเรามีเวลาอีกนะ ต้องการอีกสองนาทีเราต้องให้ได้ <coughs> ซอมบี้อยู่ไหนหมดเอ้ยซอมบี้มาแล้วเนี่ยตัวเนี้ยมันน่าจะมันน่าจะไม่ได้ไม่น่า เอ้ยอย่าตายนะเว้ยเอ้ยอย่าตายอย่าตายครูเนี่ยอย่าตายไอ้เหี้ย ได้อะไรได้ผ้าไหมไม่ได้ผ้าแต่เก็บเนื้อไปไว้ทำสเต็กกินดีกว่า มาสองตัวไหวเปล่าไหวยังไงก็ไหวอะ มาตอบโอ้หมาป่าด้วยหมาป่าขยุ้มแรงหมาป่าขยุ้มแรงภารกิจสำเร็จภารกิจสำเร็จ ภารกิจสำเร็จอะไรล่ะภารกิจสำเร็จอะไร ซอมบี้ค่ะซอมบี้อีกแต่ขอกินก่อนขอกินก่อน กินก่อนขอกินก่อนเอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อน ขอซอมบี้อะขอซอมบี้ขอซอมบี้ที่ drop อะขอซอมบี้ที่ drop ผ้านะมาสิขอซอมบี้ที่ drop ผ้าเออมึงมาเลยซอมบี้ที่ drop ผ้าซอมบี้ตรงนี้ไม่น่าจะ drop ผ้าถ้ามัน drop น่าจะ drop ไม่น่า drop ต้องวิ่งเร็วเท่านั้นถึงตัววิ่งเร็วเท่านั้นถึงจะ drop นะ แต่กูไปหาซอมบี้ที่วิ่งเร็วก่อน <coughs> ซอมบี้นะ ซอมบี้ตัวนี้ไม่น่าจะ drop นะไม่น่าจะ drop เลย ใช้หมัดอย่างเดียวโอ้โห ใช้หมัดอย่างเดียวจังหวะเนี้ยจั่วจั่วจั่วใช้หมัดอย่างเดียว ใช้หมัดอย่างเดียวใช้หมัดอย่างเดียวใช้หมัดอย่างเดียว เฮ้ยได้เชือกเฉยแล้วไม่เอาเชือกดีเอาผ้าเอาผ้าเอาผ้า ใจเย็นเอาผ้าดิเอาผ้าเอาผ้า ทำทำเอออันไหนวะไอ้เหี้ยแตกปะเนี่ย เครื่องมือไปใช้แร่หินเครื่องมือตัวการที่ตี ที่ตีพังแล้วเย็ดไม่ ถ้าทำที่ตีใหม่ทำที่ตีใหม่โอเคทำที่ตีใหม่โอเคประดิษฐ์เลยประดิษฐ์เลยแจ๋วแจ๋วประดิษฐ์เลยครับจังหวะนี้ไม่รอช้านะ นี่ได้กล่องได้กล่องอ่ะได้กล่องนะฆ่าซอมบี้นะ เอ้าลืมลืมลืมใส่ลืมใส่ลืมใส่ที่ตีว่ะลืมใส่ที่ตีเอาแย่แล้วแย่แล้วลืมใส่ที่ตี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  ลืมใส่ที่ตีลืมใส่ที่ตีลืมใส่ที่ตีเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวลืมใส่ที่ตีเอ้ยเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวลืมใส่ที่ตีอะครับไอ้เหี้ยเมื่อกี้เกือบตายแล้ว เกือบลืมใส่ที่ตีอะเราต้องรีบเปิดก่อน ขอผ้าอีกสองพอผมพอแล้วคือขอผ้าอีกสองผืนพอ ผม ผ้าไม่มีนะครับคือผ้าไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับ อ่ะอาหารกระป๋องมาก็ได้มาอันเบียร์มีเบียร์ด้วยนะมึงนะมีเบียร์ด้วยนะอ่ะจังหวะนี้ขอเบียร์แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวขอแดกของก่อน อ่ะปั๊บ ปั๊บปั๊บเก้าสิบห้าเลือดเก้าสิบห้าสู้ซอมบี้ได้เฮ้ยอ้าวไอ้เหี้ยเราให้มันขย้ำทำไมวะ กดผิดด้วยเมื่อกี้ จั่ว เก็บของให้หมดเลยโอเคไปเลยครับจังหวะนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราขอไปตัดต้นไม้อีกสักสอง สาม อ่ะเลยอ่ะตัดต่อยั่วๆเลยจังหวะเนี้ย เย่ผมได้แล้วครับจังหวะนี้ auto ด่วนๆ auto เลย auto เลย auto ตัดไม้เลยนะครับผมก็จะ auto เลยผมจะพาก ไป ในที่สี่พอแล้วพอแล้ว หาต้นไม้ตัดสิเออหาต้นไม้ตัดสิ ขวานเล็กพังนะครับขวานเล็กพัง ทำยังไงดีล่ะขวานเล็กพัง มีหินไหม ไม่หินนะครับผมเดี๋ยวไปหาหินก่อน เดี๋ยวไปหาหินทำขวานก่อนนะ เปิดกล่องก่อนเปิดกล่องอีกกล่องนี้ผมรอลุ้นอยู่อีกสองผืนเท่านั้นผ้าอีกสองผืนเท่านั้นนะ คือผ้าอีกสองผืนเท่านั้นผ้าอีกสองผืนปั๊บไม่มีผ้าให้กูเอาน้ำมาก็ได้มา อ่ะโอเคคือตอนนี้ก็ได้แค่กล่องน้ำแหละ คือ part นี้ผมอาจจะทำ <coughs> ที่กรองน้ำก่อนแต่ที่อาบน้ำไว้ที่หลังดีกว่า โอเคปะ มึงคือมึง get ปะเนี่ยมึง get ปะเนี่ย แต่คือต้องเอาหาหินก่อนหาหินก่อนโอเค หาหินก่อนของช่องของเต็มอีกไอ้เหี้ยอะไรทิ้งดีวะเนี่ย เอาเมล็ดทิ้งเมล็ดทิ้งไปเมล็ดทิ้งไป ก็เก็บของ โอเค สามก้อนนะสามก้อนนะ ไม่เอาเนี่ยมึงเก็บไปสิเออทำเลยนะ ทำขวานเล็กคือขวานเล็กมันก็เราตัดต้นไม้เยอะมันก็เลยแตกธรรมดาเนาะ โอเคแล้วตัดเลยเราต้องรีบกลับบ้านเพราะว่าตอนนี้จะสิบนาทีแล้วนะเราอัดคลิปหนึ่งคลิปจะสิบนาทีเนาะ เพราะว่าเราอัดนานไม่ได้นะแม่งกูอัดนานทีไรไม่มีคนดูทุกทีต้องอัดสิบนาทีลงอัดสิบนาทีลงนะ หาตัดต้นไม้ต่อโอเคอีกสองต้น พอเลยกลับบ้านอีกสองต้นกลับบ้านเลยนะ ช่องของเต็มอีกแล้วเอาอะไรทิ้งดีวะเนี่ย กินอันนี้ไปกินอันนี้ไปกินอันนี้ไปโอเคตัดต่อตัดต่อ โอเคโอเคไปไปไปตัดต่อเร็วตัดต่อ ตัดต่อโอเคคือกลิ่นตัวแรงโคตรๆอะตอนเนี้ย คือต้องทำที่กรองน้ำก่อนแล้วก็ ที่อาบน้ำไว้ที่หลังแล้วกันเนาะผมว่างั้น ต้องกินแต่ที่อาบน้ำไม่เป็นไร <coughs> เราจะพามา หากันพัดได้ยินเสียงกูไหมดีกว่าตอนนี้กูพูดไกลมากเลยพูดไกลมากขี้เกียจก้มแล้วอ่ะ ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ตัดไม้ก่อนมีต้นไม้ไหมเนี่ยเก็บไม้เก็บไม้ คือร้อนไม้จัดๆอะครับน้องๆไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยครับทุกคน สำหรับ part นี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมรีบปิดคลิปไปเร็วๆเลยครับเพราะว่าทำ part ต่อไปเรื่อยๆ part นี้เป็น part ที่หกแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับต่อไปก็เจอกัน part ที่เจ็ดเลยนะครับแล้วเจอกัน part ที่เจ็ดครับผม บ๊ายบายแล้วไปเจอกัน part ที่เจ็ดตอนเจอตอนกลับบ้านเลยนะครับ